คุณรู้หรือไม่ บุตรบุญธรรมมีสิทธิในมรดกหรือไม่ บุตรบุญธรรมมีสิทธิรับมรดกตามกฎหมายเหมือนลูกแท้ทุกประการแต่ต้องเป็นบุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายกับนายทะเบียนแล้วเท่านั้นเมื่อพ่อแม่บุญธรรมเสียชีวิตโดยไม่มีพินัยกรรมบุตรบุญธรรมจะถือเป็นทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์ได้รับมรดกเท่ากับลูกแท้เช่นเงินที่ดินบ้านหรือทรัพย์สินอื่นๆแต่ถ้าพ่อแม่บุญธรรมทำพินัยกรรมไว้ให้มรดกกับคนอื่นทั้งหมดโดยไม่ให้บุตรบุญธรรมเลยก็อาจไม่ได้รับอะไรเว้นแต่จะฟ้องศาลขอส่วนแบ่งที่ควรได้เรียกว่าส่วนแบ่งที่พึงได้หรือส่วนบังคับในบางกรณีบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากพ่อแม่แท้เว้นแต่พ่อแม่แท้จะทำพินัยกรรมยกให้สรุปคือถ้าจดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องจะมีสิทธิ์ในมรดกของพ่อแม่บุญธรรมเหมือนลูกแท้ทุกอย่างหากคุณชื่นชอบเนื้อหานี้เข้าใจกฎหมายง่ายๆใช้ได้จริงกับกฎหมายชาวบ้านฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเช่นนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ